วันนี้ค่ะหนูก็จะพามาชมที่ดินนะคะ ที่มีทำเลดีๆมีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายนะคะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางนะคะ หมายเลข 2 หรือถนนมิตรภาพนะคะ มาประมาณแค่ 2 กิโลเมตร สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ค่ะอยู่กับน้องเนยค่ะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะวันนี้ค่ะหนูก็จะพามาชมที่ดินนะคะ ที่มีทำเลดีๆมีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายนะคะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางนะคะ หมายเลข 2 หรือถนนมิตรภาพนะคะ มาประมาณแค่ 2 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากถนนลาดยางนะคะ เส้นหลักหมายเลข 202 นะคะ มาประมาณแค่ 3 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองไอ้แหน่หมู่ที่ 8 ตำบลโนนประดู่ อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวาค่ะ เสนอขายยกแปลงนะคะ ในราคาไร่ละ 200,000 บาทนั่นเอง ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะมีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะ ที่เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ความกว้าง 2 ช่องจราจรนะคะ รถยนต์สามารถสวนทางกันได้สะดวกสบายนะคะ ด้านหน้าแปลงนะคะ ที่อยู่ติดกับถนนนะคะ ก็จะมีความกว้างที่ประมาณ 61 เมตร ยาวลึกหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 158 เมตรค่ะ ปัจจุบันนะคะก็จะเป็นที่นาอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ ถึง 162 เมตร แปลงนี้นะคะก็เหมาะที่จะมาขุดลอกทำเป็นโคกหนองนานะคะ หรือทำไร่สวนผสมนะคะ หรือจะปลูกบ้านพักอาศัยนะคะ สร้างบ้านสวนนะคะ ด้านท้ายแปลงนะคะ ก็อยู่ติดกับสระน้ำสาธารณะนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ เนื้อที่ของสระน้ำนะคะ จะมีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ 24 ไร่ค่ะ แปลงนี้นะคะก็อยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลโนนประดู่นะคะ มาประมาณแค่ 2 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอสีดานะคะ สถานที่สำคัญของตัวอำเภอสีดานะคะ มาประมาณแค่ 15 กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานะคะ มาประมาณแค่ 75 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครนะคะ มาประมาณแค่ 315 กิโลเมตรค่ะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านนะคะ อยู่อย่างหน้าแปลงที่ดินของเราเลย หากท่านใดนะคะสนใจสามารถเดินทางมาชมที่ดินได้ด้วยตนเอง ทางเราก็แนะนำพิกัดไปใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือโทรมาสอบถามใครที่เบอร์ 0814133164 ค่ะ หรือจะเพื่อนๆ add ไลน์นะคะที่ ID @pakn99 ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะคะ